เออสวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่เกม Stranded Deep นะครับ part ที่ครึ่งร้อยแล้วนะครับครึ่งร้อย <laughs> ครึ่งร้อยยังไงครับผมก็คือห้าสิบครับเออจะพูดทำไมให้มันยากเนี่ย โอเค เมื่อ part ที่แล้วนะครับผมก็เอ่อได้โดนฉลามแดกนะครับมันไม่ใช่กัดครับผมจับไปแดกนะฮะ สงสัยงับ <laughs> งับ งับได้แขนไปข้างหนึ่งมั้งเลือดเลยเหลือแค่นี้ครับเลือดเหลือ เหลือหลอดเดียวแล้วแหละครับ โดนมันลากลงทะเลเลยครับผม ยังไม่พอนะครับดำน้ำไปแล้วก็ขึ้นมาหายใจไม่ทันนะครับเหมือนปลาขาดอากาศครับ ก็เลือดลดอีกครับก็เหลือหนึ่งหลอดนะครับอนาถจิตมากตอนนี้ ซึ่งตอนนี้ผมอาจจะเสียงอุ้ยอุ้ยหน่อยนะเพราะว่าเป็นหวัดนะผมนะครับโอเค ตอนนี้เวลาแปดโมงเช้านะครับจะเก้าโมงเช้าแล้ว ผมคิดว่าถึงเวลาหา spear gun สักทีนะครับเพราะว่าเราจะได้มีสิ่งเอาไว้ตอบโต้ฉลามครับผม นะ คืนไม่มี spear gun นี่สู้กับฉลามนี่ สู้แทบไม่ได้เลย ต่อให้มีธนูก็เหอะนะฮะไปยิงอะไรมันได้ ไม่รู้เรื่องนะครับ <laughs> ที่ไปยืนอยู่บนบกแล้วก็ เฉาะเฉาะเฉาะอย่างนี้ มันไม่ตายครับ แถมเมื่อประมาณ part ที่เอ่อสี่สิบหกแล้วมั้งหรือว่าสี่สิบเจ็ด นะครับผมยิงไปเป็นสิบสิบดอกเลยไม่ตายครับ ถึงมันจะมีสองตัวก็เหอะยิงไป ตัวละประมาณหกดอกหรือตัวห้าดอกก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่ตายครับ แถมมันยังลากเอาลูกธนูผมไปด้วยครับ บัดซบจริงๆเอาเก็บสิเฮ้ย โอเคดื่ม สักสองโอเคทิ้งไปครับ ซึ่งเลือดก็จะเพิ่มให้เองนะครับต้องรอสักพักใหญ่ๆเลยแหละนะครับถึงจะเพิ่มให้เต็มหลอดเนี่ย พักใหญ่ๆเลย ปัญหาคือเราจะไปหาของที่ไหนดีนี่แหละ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชือก เออจะทิ้งไปทำไมเนี่ยเพราะว่าเชือกเนี่ย เราต้องเก็บเอาไว้เผื่อว่าจะเจอไอ้พวกถังนะครับพวกถังอะไรเงี้ย แล้วก็จะได้คราฟ ต่อเติมเรือให้มันใหญ่ยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือนี่ฮะ เออ อันนี้ครับผมเอ้ยไม่ใช่อันนี้มัน พื้นอันนี้ต้องฐานก่อนนี่ครับเผื่อว่าเราเจอถังหรือว่ายางนะครับ จะได้เอามาต่อเป็นพื้นได้ซึ่งต้องใช้เชือกนะครับ สองเส้น โอเคแล้วก็ต้องเอาไป สักแปดนะครับสักแปดเส้น อ่า โอเคครบแล้ว ต่อไปก็ไปหาเรือไม่ใช่ดิไปหาของกัน นะครับ spear gun นี่ผมว่ามันเกิดอีกหรือเปล่าวะเนี่ยไม่แน่ใจครับนี่ครับได้มาได้มาข้างหนึ่ง ต้องรออีกข้างหนึ่งก่อนนะครับเรือมันออกเอียงๆด้วยนะตอนขับเนี่ย เพราะว่าเรือมันไม่ balance กันเนี่ย ฝั่งนู้นแบบมันหนักกว่าก็เลยนี่ครับมันขับเอียงเอียงไปซ้ายอ่ะนะ ก็เลยบังคับยากนิดหน่อย โอเคปัญหาคือ ไม่รู้เกาะไหนอีกบ้างครับที่ว่าผมยังไม่ได้ค้นเนี่ยเพราะว่ารู้สึกว่าค้นไปก็เยอะแล้วนะ อย่างตรงนี้เนี่ยมันต้องมีเรือแน่นอนครับจมอยู่ใต้อันเนี้ยครับใต้ฐานของหอคอยเนี่ย นะครับแต่ว่า บังเอิญบังเอิญว่ามันน้ำลึกมากแล้วก็ <laughs> แล้วก็ฉลามชุมด้วยสี่ห้าตัวเห็นจะได้แล้วมั้ง เดี๋ยวพาไปชมฉลามเนี่ยครับเอ้ย ไปชมทำไมล่ะเฮ้ย ขับผ่านละกันนะ ล้อตาล้อใจ เนี่ยต้องหาละลอกคลื่นน้ำก่อนนะครับ ซึ่งมันอยู่ในแบบน้ำลึกมากอะนะฮะก็คือเราดำไปก็ว่ายากแล้วนะดำไปก็ว่ายากแล้ว แล้วมันมีฉลามมาเฝ้าอีกสี่ห้าตัวอย่างนี้โอ้ แบบกะจะไม่ให้เลยใช่ไหม อยู่ไหนวะ มันมีหรือเปล่า หรือเราบโน ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่มันต้องมีแหละนะ มันต้องมีแหละ โอเคเราจะไปตามหาของเฮ้ยนี่ไง ตรงนี้ยังไม่เคยมาเลยเนี่ย นะครับ ชักเสียวเสียว ชักเสียวเสียว ตรงนี้มันจุดใกล้ๆกับหอคอยเลยนี่ว่า มีโอกาสถึง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีฉลามครับ อือหือจะเสี่ยงไหม เดี๋ยวขอลงไปดูก่อนนะว่าน้ำลึกหรือเปล่าถ้าเกิดน้ำลึกผมก็จะว่ายขึ้นเลยนะเพราะตอนนี้เลือดเหลือเอ้ยสองหลอดแล้ว เพิ่มมาอีกหนึ่ง ฮึบ ก็ไม่เท่าไหร่ตรงนี้ยังพอไหว แค่ตรงนี้นะ ต้องรีบๆเลยครับโอ้มันแบบ มันแบบโอ้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ว่ายขึ้นก่อนขอไม่ค่อยดีเลย โอ้โอ้ไอจอร์ดขอละ คือผมกลัวฉลามมากเลยนะเกมนี้เนี่ยเฮ้ยโอ้โหไอ I love you เดี๋ยวยังยัง จะลงไปอีกไหม คือมันลึกอะครับ รอให้เลือดเยอะกว่านี้ก่อนแล้วก็ค่อยมาค้นดีกว่าเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวตายเปล่าๆเลยนะครับ แบบเป็นเรื่องเลย ต้องให้ไปหาที่อื่นดีกว่า เอ้ยตรงนู้นก็มีเอ็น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 เนี่ยตรงนี้ยังไม่เคยค้นเลยครับ มั่นใจแน่นอนเฮ้ยสองจุดเหรอสองจุดเลยครับ เฮ้ย สองหรือสามสามโอ้โห เป็นแนวเส้นตรงนี้เลยครับเส้นตรงแบบเฉียงเนี่ยเนี่ยตรงแบบนี้เลยครับดูเดี๋ยว <laughs> โอ้โหสามจุดเลย ลาบลอยครับ ลาบลอยเดี๋ยวได้เจอศพลอย ศพตูนี่แหละ เออขอแบบตรงนี้ก่อนเอ้ยประตูเปิดอ๋อยังยังยัง นี่ยังไม่ได้ค้น เจอแต่อะไรพวกนี้เนี่ย อุ๊บ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ย โอ้ โอ้ยยังครับยังไม่ลดยังไม่ลด ช่วงนี้ต้อง save เลือด อืม ตรงนี้เรือจมเยอะมาก ช่างน่าค้นหาแต่ว่าลึกเหมือนกันนะเนี่ย มันน้ำลึกอะครับ เออถือไฟฉายไปด้วยเฮ้ยปุ๊บอย่างไวเลยอย่างไวเลย รีบดำอย่างไวเลย ฟึบ ฟึบฟึบกองเป่าเอา ไอแอมโดนหลอก โดนหลอกเรือหลอกตู้ โอ้โหไม่มีของครับอันนี้มันเจ็บปวด โอ้โห ไออีกแล้วยังไม่ลดขอบคุณครับ เราไปตรงจุด อีกสองจุดนี้ดีกว่าซึ่งมันต้องแบบว่าเออตรงนี้ลึกแล้วก็เริ่มตื้นแล้วก็เริ่มตื้นไปเรื่อยๆแน่นอนนะครับ เรือจะไม่ <laughs> โอเค ฮึบ ยิ่งลึกกว่าเก่านี่หว่า ใกล้ๆกันเลยโอ้ โอ้ตรงนี้ไม่แคล้วเลือดลดแน่โอ้โหเบนเดดมาเจออะไรตรงนี้เนี่ยอ้อ อ้อ เออจะรอดไหม จะรอดไหมโอ้รอดรอด แค่ไอเฉยๆครับแค่ไอเฉยๆ ผมไม่อยากจะเสี่ยงมากนะครับเพราะงั้นก็เลย ตรงนี้ก่อนก็พอแล้วขืนดำลึกมากกว่านี้เดี๋ยวตายครับ เลือดเหลือสองหลอด ต้อง save เลือดหน่อยครับยิ่งเลือดเพิ่มยากๆอยู่ด้วยเอ๊ะเพิ่มยากหรือเพิ่มง่าย ไม่รู้นะแต่ว่ากว่าจะเพิ่มเต็มหลอดนี่ใช้เวลานานแน่นอน อุ๊บ อุ๊บ โอ้โหนี่มันถังแรนี่ว่าเอาไว้สร้างเรือ ดักเทปโอ้โหอันนี้จะทันไหมเนี่ย ทันนะทันทัน ฮู โอ้โห ฉันยังไม่ตาย เออ โอเคเอาใหม่ เฮ้ยเออ มันอยู่ฝั่งไหนวะ ฝั่งนู้นชิบหายมาผิดทางครับ ขึ้นก่อนขึ้นก่อน ฉลามถ้าเกิดผมโดนฉลามกัดอีกทีเดียวนี่ตายแน่นอนครับ โอ้ยเพราะว่าโอ้โหไอครับไอ ต้องไปกินวิตามินอีก โอเคฝั่งนี้ ฝั่งนู้นฝั่งนู้น อุ๊บ อุ๊บโคตรลึก โคตรลึกเลย เฮ้ยอย่าเรือแปดบิตมองไม่เห็น โอ้โห ไม่คุ้มเท่าไหร่ฮะ โอ้เลือดน่าจะลดหลอดหนึ่งครับ เลือกแล้ว โอ้ย หลอดหนึ่งจริงด้วยพอพอพอไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย ไม่ดำแล้วไม่ดำแล้ว <laughs> ตรงลึกๆนี่ไม่ดำแล้ว เมื่อกี้นาทีชีวิตเลยเนี่ย เส้นยาแดงผ่าแปดครับ ดำลึกกว่านี้นี่เดี้ยงครับมีเดี้ยง เออตรงนี้รู้สึกโอ้เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตรงนี้รู้สึกควรแล้วครับล้านเปอร์เซ็นต์ เป็นไปไม่ได้ที่ตูจะพลาด นะครับ นี่ไงหลักฐานเปิดคาตาเลย แต่ไม่แน่อาจจะมีของที่ผมทิ้งเอาไว้เพราะว่าของเต็มอะไรเงี้ยนะก็มาหาซ้ำอีกสักรอบ เผื่อๆอะไรเงี้ย อืมเจอก็บ้าแล้ว โอ้ ไม่มีอะไรเลย ฮึบ โอ้ บนเกาะนู้นผมรู้สึกเห็นตู้คอนเทนเนอร์สีแดงแฮะ เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะครับ แล้วตรงนู้นก็สีวิไลจริงๆเลย เฮ้ย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นเรือ ทำไมมันรู้สึกเหมือนกับ มันเป็นเรือที่สมบูรณ์แบบมากๆเลยครับ แล้วมันก็ลอยลำอยู่ด้วยนู่นน่ะ อยู่อีกฝั่งหนึ่งของเกาะครับ นู่นนะครับ ดูเดี๋ยว เดี๋ยวต้องไปพิสูจน์กันครับ โอ้โห แบบ มันอุดมสมบูรณ์มากเรือลำนี้ เอ้ย ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวที่มันโล่งแปลกๆ ผมเริ่ม อุ้ย ไปแล้ว เดี๋ยวขอตรงนี้ก่อนสักลำหนึ่งก่อน นะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยกลับไปกินวิตามินกัน ฉันรู้ว่าแกกำลังจะตาย อดทนสักแป๊บ แป๊บเดียวเท่านั้น ขอเลย ขอเลย เพราะลำนี้ค้นง่ายแล้ว ลำนี้อยู่บนบก เอ้ย โอ้โห เดี๋ยวมีเยอะ มีเยอะ กลับ กลับบ้านก่อน เอาวิตามินก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราทิ้งไว้นานๆเนี่ยเลือดลดแน่นอนนะ ไม่หลอดสองหลอดนี่แหละ แต่ว่าตอนนี้เลือดเรามีเรือแล้วอยู่หลอดเดียวครับ ปล่อยทิ้งไว้ตายครับตาย ถ้าเกิดเป็นตอนที่เลือดเรายังเต็มอยู่เนี่ย ยังปล่อยทิ้งไว้ได้ครับผม แต่ตอนนี้เลือดเหลือหลอดเดียวมันต้องรีบกลับไปกินก่อน โอเคครับ โอ้โห ทันเวลา ยังไม่ตายครับ ชีวิตยังคงอยู่ ฉันยังไม่ตาย เกือบเดี้ยงแล้วแหละเมื่อกี้ โอ้ นี่ครับ ของแรเลยทีเดียว แป๊บหนึ่ง เราลองมาดูช่อง craft ครับ เราสามารถ craft อันนี้ได้อีก อีกลำหนึ่งด้วยนะครับเนี่ย เนี่ยเรือเครื่อง เพราะว่าขาดแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวครับ มันเป็นชิ้น rare item นะครับเนี่ย ไอเนี่ย นะครับ ไอถังเนี่ย rare item rare <laughs> item โยนแล้วเป็นขยะเลย เอ่อ ของมาเก็บไว้ก่อนนะครับ เจอเยอะ เอาไปเก็บ ยิ่งใบพัดนี่โอ้โห เจอตั้งสามใบ bandage ไม่ต้องเก็บไว้หรอกครับ เตอร์โดนกัดอีกทีคราวนี้ก็ตายแน่นอนนะครับ โดนฉลามง่าไปแดก โอเค เสร็จแล้วครับ แล้วก็ล่องเรือไปจุดๆเก่าครับ รู้สึกว่าจะมีเรืออยู่อีกลำหนึ่งอยู่ เอ่อ ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายของเกาะ หลังเกาะดิ โอ้โห พูดอะไรให้มันยุ่งยาก หลังเกาะอยู่หลังเกาะ เอ้ย กดผิดอีกแล้ว ไปกด F ตลอด โอเค อยากรู้อยากเห็น นะครับ ต้องไปพิสูจน์กันเนี่ย แต่ตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันจะเห็นระลอกคลื่นด้วยนะ เล็กๆครับ เล็กๆ แล้วเกาะตรงนี้จะมีไว้ทำไมเนี่ย ดูเนี่ยครับ โคตรเปลืองพื้นที่แมปไหม เปลืองไหม ดูเนี่ยครับ โอ้ ตรงนี้มันต้องมีสิ ใช่เปล่า เหมือนเห็นแวบๆแบบแวบๆเฮ้ยตรงนู้นก็มีซากเรือด้วย แล้วก็ตู้คอนเทนเนอร์ด้วย เอ๊ะตรงนี้เรามาค้นยังวะรู้สึกผมไม่ค่อยคุ้นเลยแฮะ เอ๊ะจ๊ะจ๊ะจ๊ะเน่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  เจอแล้วอุ้ยจะมืดแล้วนี่หว่าโอ้โหจะซวยอะไรปานนี้ อุตส่าห์เจอเรือแล้วเนี่ย เฮ้ยช่างมันเออ ชีวิตเออโอ้โหโอ้โห โอ้โหอีแมน อีแมน <laughs> โอ้ยเบรกทันอีแมน เกาะดักเลยเว้ย พี่แกเหมือนกับเหมือนกับรู้ว่าตูจะลงมาใช่ป่ะเนี่ย ฮะ อุ๊บ อุ๊บ อุ๊บอุ๊บอุ๊บขึ้นก่อนขึ้นก่อนอุ๊บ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  โอ้ หายใจก่อน โอ้โหมันโคตรมืดนะครับ ทำไงล่ะเนี่ย ฮึบเออ เออ หลุดอ้ากว่าจะหลุดโอ้ โอ้ โอ้ ขึ้นก่อนขึ้นก่อน ขึ้นเรือก่อนเอ้า เรือคว่ำเฮ้ยไอ้เจ็ด กูขอละ อย่าพึ่งเดี๋ยวกูตาย ไอ้จอร์ดแน่พลิกเรืออย่างนี้ คนขึ้นขึ้นก่อน โอ้โห โอ้โหพื้นที่หลบภัยมีอยู่แค่นี้ ไอ้จอร์ดแน่ครับทำเรือคว่ำอย่างนี้ เป็นไปไม่ได้ที่มันจะคว่ำเอาเอง เย้ โอ้ยโดนลอยโดนลอยลำแล้ว โอ้โห เอางี้เลย มันเป็นไปไม่ได้ครับที่มันอยู่ๆก็คว่ำเองเนี่ยเรือ ไอ้จอร์จต้องมาพลิกเรือผมแน่ๆหรือเปล่า เฮ้ย ได้ยินเสียงไหมครับ เสียงเหมือนอะไรแหวกว่าย จะเสียงไหม เสียงหรือเปล่า เสียงหรือเปล่าเฮ้ยมีแมลงวันด้วยเหรอ เอ้ยอัปเดตใหม่เหรอ รู้สึกมีแมลงวันด้วยมากวนใจ ก่อนอื่นเลยผมเราต้องพลิกเรือกลับก่อนนะครับ ฮึบ ฮึบ ตายเป็นตาย เฮ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห อุ้ยเสียวเว้ยเสียวเว้ย เสียวเว้ย ไม่รู้อะไรทำให้เรือมันล้มระเนระนาดอย่างนี้ ผมว่าผมกลับไปนอนก่อนดีกว่า ว่าจะมาทำไมวะเนี่ยมาแล้วมันมืดพอดีอ่ะโอ้เสียจุยเอ้ยตรงนู้นยังไปได้อยู่ครับยังเป็นเอ่ออยู่บนบกอยู่นะเป็นเรือลำเล็กๆเดี๋ยวเก็บลูกบอลไปก่อน โอเค Let it go ตรงนี้มีอีกหนึ่งจุดครับเรือจมอยู่ตรงนั้นอีกหนึ่งจุด จำไว้เดี๋ยวค่อยมาครับตรงนี้ก่อนมีอยู่สองลำครับ เช็คลำที่ว่าเอ่ออยู่แถวๆบนเกาะก่อนนะ เอ๊ะรู้สึกว่ามันคุ้นๆนะเนี่ยเอ้ยตรงนี้ก็มีหนึ่งสองสามโอ้โห สี่ สี่จุด จะเยอะไปหน่อย เรือล่มโคตรเยอะครับตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ยังเป็นเขตอันตรายอยู่ <laughs> มันยังเป็นน้ำอยู่ห้า ว้าว ห้าจุด โอ้โห รวมตรงนี้เป็นหก โอ้เรือล่มเยอะอุ้ยตรงนี้เกาะนี้ Amazing สุดๆเลยครับ เย็ดซอสมียางด้วย โอ้โห ดีเลยครับนี่จะได้ทำพื้นแพเรืออีกข้างด้วย เรือมันจะได้ balance สักทีเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอย่า เสียวขาเสียวขา เฮ้ยเฮ้ยเรือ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 เซแปลกๆรู้สึกไหม เซแปลกๆนะเนี่ยเรือฮึบ ยังไม่ได้ค้นด้วยไม่มีอะไรขอบคุณมาก กลับไปเถิด มาแบบไม่มีอะไรดีอย่ามาเลย นี่ครับอืม คราฟก่อนเลยโอ้โห ปลิวใจเย็นๆสิ นี่ครับยาง จัดไปหนึ่งบทเพลง ติดติดติดสิเฮ้ย นี่ ตอนนี้ก็มีสามพื้นที่แล้วครับ สุดยอดเปล่า แล้วก็ยังมีไอ้ลูกบอลนี้อีกนะก็ทำได้อีกอ่าพื้นที่อีกอีกหนึ่งที่นะครับ เดี๋ยวขอดำน้ำตรงนี้ก่อน ทำไปดูเอ้ยประตูเปิดอยู่อ่ะ ปึ๊บอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปึ๊บเอ้ยมีถังของแรอะไรวะเนี่ย แป๊บแป๊บของแรนี่เจอง่ายแล้วโอ้ตรงนี้มีที่หายใจ โอ้รอดตายเว้ย ขนสบายเลยคราวนี้ มาเชเต้เข็มทิศไม่เอาครับ มันกากไปแล้ว มาเชเต้อึ๊บขึ้น โอ้ โหหายใจก่อนอึ๊บตรงนี้ต้องมีของไหมมีของไหมไม่มี ปิดก่อนนะครับเผื่อฉลามแม่งเข้ามา โอเคครับ ขึ้นก่อนขึ้นก่อน โอ้ โอเค เฮ้ย โอเคครับผมว่าคงถึงเวลากลับบ้านแล้วนะเพราะว่า เอ่อเริ่มหิวน้ำแล้วครับแล้วก็เกาะนี้เนี่ยรู้สึกถ้าเกิดค้นตอนนี้เนี่ย คงไม่หมดนะครับแล้วก็ลำบากด้วยนะครับเพราะว่า <laughs> มันมืดนะครับกลับบ้านก่อน โอเค เดี๋ยวขอเวียนรอบๆเกาะก่อนนะครับเผื่อว่าอาจจะเจอแบบ มีอีกสักจุดสองจุดอะไรเงี้ย แต่ถ้าเจออีกนี่โอ้โหจะเป็นเกาะแห่งการค้นหา <laughs> เป็นเกาะรูทของได้เลยอ่ะบอกเลย เอ้ยเริ่มเริ่มรู้สึกเอียงเอียงครับเอียงเอียง พื้นเพมันไม่มีแฮะเนี่ยมันเอียงเอียง อันนี้ตู้เลี้ยวเองไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยแต่ว่าเธอขับตรงไปเนี่ยมันจะเอียงเอียงให้เองดูดิ อันนี้ผมไม่ได้ เอ่อนี่เมาส์ผมว่าตรงอยู่นะผมไม่ได้กดกดตัว S เพื่อเลี้ยวเลยนะครับเนี่ย มันเลี้ยวเองครับ ก็คือตรงนี้ <laughs> ต้องหาพื้นมาแปะก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระตุกนิดนึงโอเคถึงบ้านแล้วครับ โอ้ดูเดี๋ยวครับไฟสว่างจ้าเปิดได้เองผีเปิดหรือเปล่าเนี่ย ถึงเราจะรู้แล้วนะว่ามันเปิดได้เองเนี่ยแต่ว่าก็ยังหลอนๆอยู่เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยชนอะไรครับ เมื่อกี้ หยุดเลยเว้ยอ๋อหิน ตกใจนึกว่าโดนหลอน โดนพลังงานบางอย่าง โอเคครับเอาไม้ไปเก็บรู้สึกเองกระเด็นมาใช่เปล่า ถัง rare item ไป ลูกบอล ลูกกระโปงเป็ด ทิ้งตรงนี้แหละ โอ้ยโอ้ยปลิวไกลไป <laughs> แล้วก็พักก๊อต ไปเอ๊ะเสียงเตือนอะไร แล้วก็อ่าอ่าเชือกอีกหนึ่งเส้นไป หนึ่งเส้นไป เฮ้ยเอาไปทิ้งไป ถัง ถังมีน้ำหรือเปล่าเดี๋ยวต้องตั้งดูก่อนนะครับ น้ำทะเลเททิ้งไป นี่เนี่ยคว่ำเลยครับมันไม่ใช่คว่ำบาตรครับคว่ำถัง แล้วก็ตั้ง รอวันฝนตกครับถังพวกนี้ เราจะได้ดื่มน้ำกันทั่วหน้าสบายใจ อึดเจอ โอเคครับ โอ้โหฝนตกนี่แหละ อยากให้มันเกิดมาก วันฝนตก กินเนื้อก่อน โอเคเต็มหลอดแล้ว ตั้งเนื้อตรงนี้ครับ <laughs> มะเร็งจับแน่ๆเลยครับดำอย่างนี้ สักพักเราต้องเป็นมะเร็งครับ โอเคผมสำหรับเกม Stranded Deep นะครับ part นี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไปต่อ part หน้านะฮะ